อ่าครับมาดูตอนนี้ ลูกค้ามาเปลี่ยน ราวนะครับ ชุดราว ราวตู้เบานะครับราว ราวซิ่งนี่นะครับพอดีนี่เขาเสริมมาเสริมฝาตู้มา แล้วเขาบอกว่ามันยังไม่จบ มันยังไม่จบนะครับ เขาเลย จะเอาราวลงสองนิ้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะ นี่กำลังเปลี่ยน นี่นะครับอ่าเนี่ยตรงนี้นะครับ คือข้างบนตู้มันห่างแต่ตรงนี้นะครับในช่องเนี้ย ชี้ชี้ดูนี่ อ่าเนี่ยช่องเนี้ยนะ ช่วงเนี้ยมันไม่ห่างมันก็ยังหนักอยู่ครับเพราะว่าเขาไม่ไหว เขาลองเขาลองมาแล้วเขาว่าโอ้ไม่ไหวเขาจะเปลี่ยนราว ให้ราวราวตรงนี้ครับ สั้นลงมานะครับ นะครับชุดราวกัน ราวตัวนี้ถอดประกอบได้นะครับไม่ได้ไม่ได้เชื่อมไม่ต้องไปแปลงนะครับ ถอดเปลี่ยนเลย เนี่ยกำลังเลาะฝาตู้เบาออกนะครับ ก็เอามาขันแทนได้เลยนะครับนี่นะ เพราะว่าถ้ายกฝานะมันจะเบาแต่ฝาบนนะครับ ลูกค้าเขาบอกว่าเบาแต่ฝาบน นี่ครับกำลังทำอยู่ อ่ามาดูนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ตัวหลัง ตัวหลังนี่ครับมีใบใบพัด ใบปัดข้าว เขาจะเอาเป็นรถของรถเกี่ยวใหญ่นะครับเนี่ยครับเจาะรูเปลี่ยน นี่นะ เปลี่ยนฟันได้นะครับนี่ครับถอดได้เปลี่ยนได้ เผื่อเขาจะเล่นถอดฟันหรืออะไรเงี้ยฟันตัวนี้ก็จะน้อยน้อยกว่าฟันเก่าแล้วนะครับ เพราะเขาบอกเขาต้องการ ถอดฟันได้เพราะว่าเขาต้องซื้อเปลี่ยนซื้อเปลี่ยนตลอดนะครับ ตัวเหล็กนี้ก็หนา นี่นะครับ มีตัวหน้ากับตัวหลังนะครับตัวนี้ เพราะว่ามันเตี้ยลงมาสองนิ้วมันจะไปโดนรูน็อตนะครับ อันนี้เราทำ ตอนนี้กำลัง นี่นะครับขอบบนที่เขาเสริมมานี่ กำลังเลาะออกแล้วนะ เดี๋ยวขอดูตอนนี้เขา ติดตามดูนะครับนี่ของที่ร้านประเสริฐการช่างนะครับ นี่ครับทีมงานทีมงานเจ้าของรถ สนใจมาติดต่อสอบถามราคาได้นะครับ ชุดราว ตู้เบาครับราวรถสองนิ้วสูตรร้านประเสริฐการช่างนะครับ ถอดเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้มันจะวางไขว้กันนะครับแต่พอดีเนี่ยนะครับเอ้ยแต่ละราวจริงๆมันต้องไขว้กันอย่างนี้นะนี่นี่อย่างนี้นะแต่ละราวนี่ จะไขว้กันนะครับใส่ประกอบนะ นี่ครับ มันจะวางไขว้กัน นี่ฮะมันจะวางไขว้กันอย่างนี้นะครับ แต่ละราวนะครับมันจะวางไขว้กัน แล้วถ้าว่ายังหนักอยู่เขาจะถอดฟันออกนะครับ ตามสูตรเขานะครับเพราะลูกค้าเขาบอกว่าตามหน้างานหน้างานแต่ละที่ไม่เหมือนกัน เขาเขาจะทำแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ เขายกตู้มาแล้วสองนิ้วเขาเอาออกเพราะว่า เขาจะ มันเป็นไข่เนาะพอเรายกตู้ข้างล่างมันยังแน่นอยู่ เนี่ย นี่นะครับ พอยกตู้ครับตรงนี้ตรงเนี้ย ฟันในเนี่ยมันยังใกล้อยู่เพราะว่ามันหนักอยู่ นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นตะแกรงรูห่างละ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนด้วยนะครับตัวนี้แต่ยังไม่เปลี่ยนครับตอนนี้เขาเขาด่วนเขาด่วนมาก เจ้าของนาโทรตามแล้ว นี่นะครับใช้ เจ้านี้เขาใส่ตะแกรง รูหกเหลี่ยมนะครับ นี่ครับเพราะว่านี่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 ข้าวเปียกพอข้าวเปียกเนี่ยมันมีอย่างเงี้ยพอถ้ารูเล็กเกินเนาะปีนี้เนาะ มันจะติดแล้วข้าวจะไม่ลง เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับข้าวมันจะไม่ลงแต่ตรงนี้ทำความสะอาดได้ง่ายอยู่นะครับตัวนี้ หาเกียงมาถูถูก็หลุดหมดละ นี่ครับ ข้าวสะอาดไหม ฮะ ข้าวสะอาดอยู่ผ่าน นี่ครับ ตะแกรงรู รูเนี้ยรูเจ็ดหุน ข้างล่างเป็นรูห้าหุน อ่าครับมาดูกันนะครับอันนี้ก็ เรียบร้อยแล้ว ใส่ นี่นะ ใส่เสร็จแล้วครับตู้เบา ฟันนี่ก็จะห่างแล้วนะครับเนี่ยจะห่างละ ห่างเป็นวงกลมนะครับเพราะอันนี้ก็ยกอันนี้เขาไปยก เขาไปทำอ่ายกสองยกตู้ตอนนี้เขาถอดออกแล้ว เพราะข้างล่างมันยังแน่นเนาะข้างบนมันเบาจริงอยู่แต่ข้างล่างมันแน่นแต่เขา ปีนี้เขาอยากทีเดียวให้มันจบไปเลย เนี่ยเขาก็เลยมา ทำตรงนี้มันสั้นลงสองนิ้วนี่นะ ดูดูดูจากตรงนู้นก็ได้ครับปกติของเดิมนะครับมันจะวางไว้อยู่ด้านบนเนาะเนี่ยบนนี้ เขาอยู่บนแล้วมันจะลอยอันนี้ฟันนี้ยาวเท่าเดิมนะครับเป็นของรถเกี่ยวใหญ่รถนวดข้าวอ่ะ แต่มาใส่คูโบต้านะครับถอดได้เปลี่ยนได้ ในสุดก็เสร็จละ คราวนี้เดี๋ยวเขาจะไปลุยแล้วครับเนี่ยเจ้าของรถ รอไปลุยละ โอเคเนาะยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามดูแล้วกัน เพราะว่าเขาจะไปลองวันนี้ก็เย็นละเขาว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปลอง เพราะอันนี้ก็ห่างแล้วล่ะ ห่างละเพราะว่าถ้าเขาบอกถ้ามันหนักเกินเดี๋ยวเขาจะถอดฟันออกอีก สมมติว่าหนักเพราะวันนี้มันเล่นได้มันเล่นรอบมันเล่น ถอดไปถอดมาได้ถอดคืนประกอบคืนได้ไม่เหมือนไอ้อันเก่า อันเก่ามันเชื่อมตายเนาะพอเราถอด ไม่ได้เราก็ตัดทิ้งตัดทิ้งแล้วจะมาเชื่อมคืนก็ไม่ได้อีก อันนี้เจ้าของเขาอยากได้แบบถอดได้เราก็จัดให้นะครับนี่เรา ซึ่งบางเจ้าเขาก็จะทำ มันต้องผ่าเนาะตรงนู้น อ๋อ อันนี้เป็นใบปัดนะครับนี่แล้วก็เชื่อมล็อกใบปัด เชื่อมเชื่อม stopper ใบปัดไว้ไม่ให้มันหมุน นี่นะครับ
เอาเอาแผ่นเล็กให้ยักอันนี้
อ่าเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไปนวด เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับฝากติดตามดูด้วย